ถัดมาครับ As per our email and telephonic discussion with นะสืบเนื่องจากจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือการพูดคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีความยินดีนะ to place the order for X Y Z as per the following blah blah and specification นะครับอยากทำการสั่งซื้อกับบริษัทเนี้ยการสั่งซื้อตัวผลิตภัณฑ์ X Y Z เนี่ยนะครับตามข้อมูลนะแล้วก็จุดๆๆต่อไปนี้นะครับ mention นะสืบเนื่องนะครับระบบ designing charge นะครับ size of organ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ quantity ปริมาณนะครับขนาดปริมาณราคานะครับ any other และอื่นๆจุดๆ and the business term และเงื่อนไขทางธุรกิจ also mention the นะกรุณาระบุจุดๆ date วันเดือนวันที่ที่จะจุดบางสิ่งบางอย่างนะครับ amount to pay นะค่าใช้จ่ายรวม taxation ภาษี C S T number นะครับคือ Central Sales Tax นะครับก็คือหมายเลขของการภาษีเรื่องการค้าในส่วนกลางนะครับ and billing นะครับรวมทั้งใบเรียกเก็บเงินไปที่ที่จุดๆๆนะครับก็เลือกเติมคำให้เหมาะสมนะครับมา practice หน่อยครับ With reference to our อ้างอิงจากจุดๆๆนะ discussion นะการพูดคุยของเราผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ on date ในวันที่นี้ during our previous visit of your นะสืบเนื่องจากการไปเยี่ยมชมจุดๆของคุณก่อนหน้านี้ for the purpose of the order of boots นะครับเพื่อเป็นการสั่งซื้อรองเท้านะครับ We would like to นะครับเราอยากจะจุดๆคุณ that we are happy to place an เรายินดีที่จะทำการจุดๆนะครับ for five hundred pairs of black boots นะครับ in already discussed design and size นะครับตามที่เราได้คุยกันไว้เรื่องของรูปแบบและก็ขนาด We would be เราจะสามารถจุดๆ if the order is delivered at our blah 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 located at นะครับเราจะสามารถจุดๆนะถ้าหากตัวสินค้าได้รับการส่งไปยังจุดๆของเราซึ่งตั้งอยู่ที่นะแล้วก็ by date ภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ The for the said order will be on C O D basis นะครับก็คือค่าจุดๆเนี่ยได้กล่าวไว้นะจะถูกเป็นลักษณะของการเก็บเงินปลายทาง Kindly the order to be revoked กรุณาทราบไว้ด้วยว่าสินค้าอาจจะจุดๆถูกยกเลิก อันนี้เป็นเงื่อนไขที่คุยกันนะครับ We wish to have a fruitful and long relationship with you นะครับเราหวังยิ่งว่ามีการความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์ซึ่งกันและกัน และก็ยาวนานกับจุดๆของคุณก็ Feel free to contact for any นะครับกรุณาติดต่อเรานะเพื่อจุดๆๆนะ and clarification สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับเอาเรื่องที่ สิบ ครับ I would like to อยากจะจุดๆ fifteen pieces of Nokia mobile phone นะครับโทรศัพท์ สิบห้า เครื่อง as จุดๆ in your home magazine of July issue นะครับนิตยสาร Home ในอของช่วงของเดือนกรกฎาคม I believe that this mobile is still and still on promo นะครับฉันเชื่อว่าสินค้านี้ยังจุดๆอยู่และยังอยู่ในช่วงจัดสินค้าสนับสนุนการค้าอยู่นะ I will ฉันจะจุดๆ it if you will send me these pieces as soon as นะครับผมจะจุดๆนะถ้าหากคุณจะสามารถส่งชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับก็คือตัวโทรศัพท์ทั้งหมด เร็วเท่าที่จะจุดๆ in my store มาที่ร้านของผมได้นะครับ Please charge this จุดๆ to my account นะกรุณาไปที่บัญชีของผมได้เลยนะครับ ก็เป็นกระบวนการการสั่งซื้อซึ่งนี่หมายความว่าน่าจะเคยสั่งซื้อด้วยกันมาแล้วจึงมี account นะครับ Practice elevenครับ I hope you having a จุดๆผมหวังว่าคุณยังมีวันที่จุดๆๆอยู่นะนะครับ My จุดๆ call our office last Wednesday ใครไม่รู้สักอย่างหนึ่งของฉันได้โทรมาที่สำนักงานของเราเมื่อวันพุธที่ผ่านมา and นะครับและจุดๆ and order the following things นะครับทำการสั่งซื้อตามต่อไปนี้นะครับเป็นของใช้มาหมดเลยนะครับยาสีฟัน สิบ กล่องนะครับโคโลนผสม เจ็ด กล่องนะครับ Palmolive Shampoo นะครับยาสระผม สิบสอง เคสนะครับ สิบสอง กล่อง และจุดๆๆนะครับ of bar soap สบู่ก้อนนะครับ สิบห้า กล่อง of assorted lotion นะสิบห้า กล่องของโลชั่นที่เป็นสารพันนะครับรวมๆกันมานั่นเอง In this ในจุดๆนี้นะ I would like to deliver these items before August the fifteenth นะครับ since I have already transferred my to your account อยากให้ทำการส่งก่อนวันที่ สิบห้า สิงหาคม เพราะว่าฉันได้ทำการโอนเงินจุดๆจากของฉันไปยังของคุณแล้วขอบคุณนะครับก็เป็นรูปแบบของการสั่งซื้อ และนั่นมาสู่ practice twelveครับนะ You own a mini mart and you are about to make an order for some products to your store นะครับคุณเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กนะครับ mini mart นั่นเองทำการเขียนจดหมายสั่งซื้อสินค้า สิบ หมวดครับนะเพื่ออเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับการใช้ในบ้านนะครับก็เป็นการฝึกการเขียนจดหมายโดยอ้างอิงจากตัวอย่างที่มีทั้งหมดนะครับและนั่นคือนะครับ placing order นะคือการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบหลักๆ ก็จะมี สอง รูปแบบคือการเขียนจดหมายกับการโทรศัพท์นะซึ่งรูปแบบสำนวนก็ถามว่าประยุกต์ด้วยกันได้ไหมก็ได้ครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าให้เป็นทางการและใช้อ้างอิงเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการเขียนเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเข้าไปฝึกกันในชั้นเรียนหนังสือนี้ครั้งหนึ่งนะและครั้งหน้าเราจะไปกันต่อในเรื่องของการเขียนจดหมายสมัครงานนะครับและพบกันในชั้นเรียนครับ